โอเคครับ อยู่กับผมคนเดิมกับ Cat Easy One นะ วันนี้ทำ YouTube ทั้งวันเลย โอเค วันนี้จะมาเล่นโหมดการแข่งขันกัน มาผมจะเอาโหมดแบบปกติ นี่เอาลูกดาบเลย ชึบ นี่เดี๋ยวจะมาสู้กับนักกีฬาครับ เอาละเรื่องเวลาอัปเกรดแล้วผมจะอัปเกรดให้มันคุ้มค่า นี่ เอาอันนี้เพื่อให้ทำอาหารกินเยอะๆ นี่อัปเกรดรูปปั้นหน่อย แล้วก็อัปเกรดนักดาบด้วย แล้วก็สุดท้ายก็อัปเกรดธนูให้หมดเลยกัน โอเค ขอเปลี่ยน skin ก่อน นี่ skin นี้มันโคตรดี skin นี้มันโคตรดี ผมขอไปเล่นที่อื่นดีกว่า เพราะตอนนี้มีเสียงรบกวน โอเคครับ ขอโทษที่ค้างกันแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ผมจะเปลี่ยนห้องครับมาเรามาเริ่มเล่นกันเลย นี่อัปเกรด ไม่ได้อัปเกรดแล้ว อ่ะ พร้อม อันนี้สั่งบุกได้เลยครับ เพราะว่าโหมดนี้คล้ายกับดาวที่ 5 นั้นเลย เราก็เลยสามารถสั่งโจมตีได้ตอนนี้เลย ขอถอยนิดนึง มาถึงก็เอาคนธนูมาเลยเหรอ ซึบต้องไปจัดการตัวธนูก่อน ถ้าตัวธนูในของมันตาย ก็เสร็จเรา ชึบนี่ นี่ มาเดี๋ยวจะกลายเป็นซอมบี้ไหม เราต้องดูว่า อ๋อลืมไป นี่มันไม่ใช่ skin ซอมบี้ มาถึงมันก็ปล่อยคนธนูมาเลยใช่ไหม นี่ไงไม้เด่น ชึบชึบนี่ไง นี่ไงรอบนี้มันเอาพวกมาเลย อ่ะ หนีก่อน ถอยก่อนทุกคน ชึบ โอเค นี่เอายักษ์มาเลยหนึ่งตัว ไซแอนหนึ่งตัว ขอเรียกว่าไซแอนแล้วกัน ไซแอนแปลว่า scientist แปลว่านักวิทยาศาสตร์ แต่ผมขอเรียกว่าไซแอนแล้วกัน จะได้ถ้าเกิดผมเติมคำว่า tist ก็จะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ ขอเรียกว่าไซแอนแล้วกัน เพราะว่าถนัดปากดี อ่ะเราจะเอาไซแอนออกมา ดูมันบอกอะไรสักอย่างกับเรา นั่นไงมันปล่อยซอมบี้มาเลยเหรอ ซอมบี้ตัวนี้ยังโหดครับ จึ๊บๆ เอาเลยลุมเลยลุมเลย เอาเลย ไซแอนมาแล้ว คุณเป็นเจ้าไซแอน คุณเป็นไซแอน ผมขอเรียกว่าไซแอน โอเค ไซแอนมาแล้ว เอาละไซแอนมาแล้ว นี่นะ นี่เนี่ยตีรูปปั้น เขาจะตีนี่ก่อน นี่ชนะ ชนะอย่างง่ายดายใช้เวลาแค่2 นาที มาได้กล่องแล้ว โอเค ต่อไปสู้กับเชฟ ก่อนอัปเกรดขอเปิดหีบก่อน ชึบ โอเค นี่ ได้ของดี มาผมจะอัปเกรดเหมือนเดิมเลย นี่ช่วยกันทำอาหารกินเยอะๆ เอาอันนี้ ธนูก็ให้แรงสุด สเปียร์ตันก็ใช้ได้ ชึบ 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 แล้วก็นี่อัปเกรดยักษ์ให้ตันเลยแล้วกัน แล้วส่วนอันนี้ก็อัปเกรดนักดาบให้หมดเลยกัน และสุดท้ายก็หมวก โอเค คือไอ้นี่มันจะปล่อยยักษ์ออกมาก่อนเลย ผมก็เลย ต้องจำกัดอันนี้ไว้ ชึบ ก็คือในด่านนี้มันจะมีเยอะหน่อย ขอโปรหน่อยแล้วกัน ขอเล่นโกงหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาใช้อันนี้ โอเค นี่ไง นี่ไงโปรแบบนี้เลย นี่แหละความเฟี้ยวของผม ความเฟี้ยวของผมก็คือใช้โปร ปึ๊บ แล้วก็นี่ โปรไซโปรไซกันสัตว์ ผมนี่โปร ผมนี่อย่างโปร ดูใช้ยักษ์ โอ้โห ผมนี่มันโคตรขี้โกงนี่ ผมนี่อย่างโกง ใช้โปร อย่างโกงเลยผม มา เอาละลุยเลย ผมนี่อย่างโปร โอ้ยทำไมมันมาเยอะจัง ผมนี่ใช้โปร ยักษ์มันจะเดินช้านิดนึงครับ ชึบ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  นี่ถล่มถล่ม นี่มันเอาพวกมาแล้ว ขอไปจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้มันโหด เทิบเทิบ ดูของผมนี่อย่างโปรนี่ ผมนี่อย่างโปร ตู้มแล้วก็นี่ชนะเลย ผมเก่งไหมล่ะทุกคน เหตุผลที่เก่งเพราะว่าโปรไง โอเคด่านนี้จะเริ่มยากแล้วต่อไปสู้กับนักร็อก สู้กับ The Rock ต้องเรียกว่า The Rock อ่ะ ผมจะงั้นเอาอัปเกรดอันนี้ให้ตัน อัปเกรดรูปปั้นให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็อัปเกรด นักดาบด้วยกันมา โอเค อันนี้บุกได้เลยแล้วกัน อันนี้เรียกว่าบุกได้เลย เพราะมันจะเอาเร็ว ซึ่งผมจะบุกเลย ปึ๊บนี่บุกเลยบุกเลย ผมจะบุกแบบนี้เลย โอ้โห ไอ้นี่ก็โปรไม่แพ้กันนี่ นี่ผมนี่ใช้โปรเก่งมาก ผมนี่อย่างโปร นี่ นี่ ครับ ผมนี่ใช้โปรเก่งมาก นี่เรียกพวกเรียกพวกเรียกนักดาบเป็นพวกเลย เดี๋ยวลืมไปเราก็มีอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวก็มีอยู่แล้วนี่เลยแล้วนี่ผมยืนนิ่งทำไมเนี่ย อ่ะ มันใช้ไม้ตายได้ฉันก็ใช้ไม้ตายได้นี่ นี่ไงไม้ตายของฉัน อ๋อนี่ใช้จอมเวท3คนนี่มันก็ดีอย่างนี้เลยนะ นี่ไง จอมเวท3คนงั้นเหรอนี่แน่ ผมนี่ไม่ใช่จอมเวทเลยอ่ะแล้วดูมัน ดูโกงใช้ได้นะเนี่ยไอ้นี่นี่ ไอ้นี่ก็สายโกงไม่แพ้กันนี่ ขอหาของก่อน ผมนี่จะเล่นโปรอีกแล้ว มาผมจะไปฆ่าตัวนี้ก่อนอ่ะเนี่ยไม่ต้องเล่นโปร แค่ประมาณนี้ก็ได้แล้วนี่ นี่เนี่ย แมปนี้ก็ยากลำบากอยู่นิดนึง ก็คือเราต้องฆ่าไอ้ตัวผู้นำหัวหน้าธนูให้ได้ ตุ้ม yes ใช้เวลา2 นาที ผมนี่ยังเดือน คู่แข่งสุดท้ายนินจา โอเค อัปเกรดอันนี้ แล้วก็เปียต้น แล้วก็ นักดาบมา ขอโปรอะไรนิดหน่อย ไม่เอาดีกว่า ผมจะโปรในยามจำเป็นอ่ะ นี่ เอาพวกทาง พวกมันหน่อย ชึบ นี่ ไอ้นี่มันก็โหดใช้ได้นี่ You not easy แกก็ไม่เลวนี่ You know easy แกก็ไม่เบานี่ ถ้าไม่อัพไม้สกินนี่มันก็ดีอยู่นะ ชึบชึบ เอาพวก เอาพวก คนจะเอาพักพวกมาให้เยอะ อันนั้น นี่มันใช้สกินกระดูก ไอ้นี่มันก็ฉลาดนะ ใช้สกินกระดูก ไอ้ธนูนี่หาเรื่องใส่ตัวตลอดเลย นั่นสงสัยมันคือคิดว่าเราใช้ได้ มันก็เลยใช้ได้ไหม เราจะใช้ในยามจำเป็น อันนี้ในยามจำเป็นผมจะใช้ นี่มันมาบุกแล้ว จุดในตะลุมบอลกันเลย นี่ขโมยเลือดมา ขโมยเลือดมา นี่ เกมแวนพายดีตรงที่ขโมยเลือดคนได้ โอ้โห นั่นชุลมุนแล้ว ศึกชุลมุนเริ่มต้น มาบุกแบบนี้เลย ศึกชุลมุนเริ่มต้นแล้ว นี่รูปปั้นทองกันเหรอ ดีเลย เราจะได้นำทองไปกินบ้าง คนบ้าไหนจะกินทอง นั่น มันเรียกสเปียร์ตอนมา
Attack. Defend the force.
คลิปนี้เรียกสเปียร์ตอนมาด้วย เรียกสเปียร์ตอนได้ฉันก็เรียกได้ ดูมัน บอกว่าใช้ได้คนเดียว เดี๋ยวคุมเป็นสเปียร์ตอนนี่เดินได้สองครั้ง นี่ใช้โปรตามมึงใช้ได้กูก็ใช้ได้ ต้องเสียตอนไปเท่าไหร่ต้องเสียเพชรเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเพชรในเกมนี้ก็มีค่า จะเสียเยอะแค่ไหนก็ยอม ผมจะไปตีป้อมก่อน นี่เดินหน้าสองครั้ง ตีปลาห่ออย่างแรง นี่มันเรียกกำลังเสริมมาครบมือเลย นี่สูสีกันมาก ฝ่ายของผมกับฝ่ายของมันนี่ อย่างสูสี มันถามอะไรผมตัวอย่างผมอ่านไม่ออกถ้าใครอ่านออกก็บอกด้วยนะ ช่วยบอกด้วยนะว่าเขาบอกว่าไง นี่มันเริ่มเอาคืนแล้วชึบเดินหน้าสองครั้ง เดินหน้าสองครั้งแล้วก็ชึบ เราต้องจัดการไอ้เกราะทองเพราะว่ามันเป็นตัวปัญหาที่สุดเลยนี่เนี่ย นี่โอ้ยเกราะทองโดนรุมเกราะทองโดนรุม ชึบนี่เกราะทองโดนรุมแล้วก็ skill แวมไพร์นี่ก็โคตรโหด แต่อย่างน้อยแต่สุดท้ายก็ต้องเสียสเปียร์ตอนไป ศึกครั้งนี้แลกมาด้วยเพชรจำนวนมาก และการสูญเสียที่ไม่อาจเลี่ยงได้การสูญเสียที่เราต้องเสียสเปียร์ตอนไป ชึบ ชึบชึบ โจมตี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  โอ้โห จุดจุดจุด yes ชนะแล้ว โอ้ แม่งเอ้ย โอเค ชนะแล้ว รับมงกุฎ นี่ แล้วก็ชนะ นี่แหละ โอเค จบ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย